Repost อีกรอบหนึ่งถามกันมามากมายว่า power bank รุ่นไหนของ eloop เนี่ยที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ก็ต้องตัวนี้เลย e29 30,000มิลลิแอมชาร์จได้ 6 รอบมือถือ เป็น power bank ที่มียอดขายเยอะที่สุด ความจุเยอะที่สุดนะคะ ตัวนี้มี 2 สีคือสีดำกับสีเทา 30,000มิลลิแอมเนี่ยชาร์จได้ 6 รอบไปเลย ชาร์จพร้อมกันได้ 3 อุปกรณ์ค่ะ รองรับทั้งพอร์ต USB 2 Type C 1 รองรับชาร์จเร็ว PD 18 วัตต์นะคะ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมโพลิเมอร์ด้วย โปรโมชั่นของทางร้านส่งฟรีจ่ายปลายทางได้รับประกัน 1 ปีนะคะ แถมซองผ้าแบบกันน้ำแบบนี้ไปให้ด้วยนะ แถมซองผ้าไปให้ด้วย แล้วก็แถมสายชาร์จ Type C นะคะ การรับประกันคือเปลี่ยนเครื่องใหม่ไม่รอส่งซ่อมภายใน 1 ปี สั่งวันนี้ส่งวันถัดไปทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ใครอยากได้ความจุเยอะๆ ความจุจุกๆ เนี่ย ต้องจัดเลยสำหรับรุ่นนี้นะ สายไรเดอร์แม่ค้าออนไลน์พี่เรียกว่าแคมปิ้งเนาะโอ้โห ใครที่ท่องเที่ยวใดๆจัดได้เลยนะ ขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะจัดกันได้เลยค่ะสำหรับ e29 นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ใครที่ต้องการความจุเยอะๆ จุกๆ โทรศัพท์ทุกรุ่นใช้ได้หมดนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยจ้า